สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร story วันนี้ย่าพรจะทำไข่ข้นนะคะ ไข่ข้นกุ้งค่ะ ก็จะตอกไข่ ใส่ชามนะคะ2 ใบ แล้วก็จะตีค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ นมข้นจืดไว้นะคะ1 ช้อนโต๊ะ ใส่ ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ไปครึ่งช้อนชานะคะ ใส่แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ตี เสร็จแล้วก็เปิดเตาก่อน เปิดเตานะคะ แล้วก็เราก็จะรวน กุ้งก่อนค่ะ เราก็จะกุ้งลงไปรวนนะคะ เอากุ้งลงไปรวนค่ะ รวนให้กุ้งสุกก่อนนะคะ เราก็ตักขึ้นมาค่ะ เราก็ตั้งกระทะใบใหม่นะคะ เราก็จะชุบพริกไทยใส่ลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสหน่อยค่ะ นิดเดียวพอนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ แล้วก็ตีค่ะ แล้วก็หรี่ไฟนะคะ ให้อ่อนๆ เสร็จแล้วก็เอาน้ำมันใส่ค่ะ น้ำมันใส่นี้เราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะพอ แล้วก็เขี่ยน้ำมันนะคะ ให้กระจายทั่วๆ เราก็เอาไข่ข้นเราใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราก็ผลักไข่เข้าไปนะคะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เอาไข่นะคะ เทใส่จานค่ะ ไข่ข้นนะคะ แล้วก็โรยต้นหอมไปค่ะ แล้วก็ชุบพริกไทยค่ะ นี่ค่ะ ไข่ข้นกุ้งของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ